การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองเสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ว่าคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นหากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในวันใด เพราะตามหลักโหราศาสตร์ไทยนั้นการนับวันเกิดจะนับแตกต่างกับตามหลักสากลอยู่เล็กน้อยครับ คุณสามารถที่จะพิมพ์เวลาเกิดว่าเกิดกี่โมง และตามด้วยวันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้ครับ ว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในวันใดนะครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตาการฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับคุณจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งถัดไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ต้องบอกว่าดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์นั้น มีเกณฑ์ที่จะต้องกลับไปสะสางงานเก่าที่ค้างค้าง หรือว่าสะสางในเรื่องของปัญหาเดิม หรือว่าปัญหาเก่าๆที่ยังมีอยู่นะครับ เรียกได้ว่าในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์นั้น ในเรื่องของการทำงานยังคงจะมีปัญหา ยังคงจะมีอุปสรรคที่รอคอยการแก้ไขนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการทำงานการทำอะไรก็แล้วแต่ของคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะต้องมีสติให้มากนะครับ แล้วก็รอบคอบให้มากในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆครับ ส่วนใครที่กำลังตั้งใจจะเปลี่ยนงานหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะนะครับ ตั้งใจจะโยกย้าย ก็มีเกณฑ์ที่จะกลับไปทำงานที่เดิมหรือว่าที่ที่เคยได้จากมานั่นเองนะครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ นี้ การทำงานทำสิ่งต่างๆจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาท้าทายความสามารถทดสอบศักยภาพการทำงานของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับไพ่อัศวินแห่งคทาครับจะพูดถึงการพบกับความท้าทายใหม่ๆหรือว่าจะเป็นอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาทดสอบศักยภาพท้าทายความสามารถของคนเกิดวันอาทิตย์ก็เป็นได้เช่นกันนะครับบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆในเรื่องงานนะครับบางคนก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะพบเจอกับโอกาสที่จะพาคุณไปสู่ความก้าวหน้าความท้าทายต่างๆที่เข้ามานั้นจะเรียกได้ว่าเป็นความท้าทายที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จในก้าวต่อๆไปเพียงแต่ว่าคุณจะต้องเอาชนะอุปสรรคปัญหาที่อยู่ตรงหน้าให้ได้เท่านั้นเองครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ครับในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เรียกได้ว่าการทำงานทำสิ่งต่างๆจะมีโอกาสที่ดีที่รออยู่นะครับเพียงแต่ว่าคุณจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาบางอย่างที่ยังคงเป็นอุปสรรคปัญหาที่ยังค้างคาอยู่ให้ได้เท่านั้นเองครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ผ่านพ้นไปเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างนะครับว่า สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ครับ สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นต้องบอกว่าการเงินมีเกณฑ์จะรั่วไหลนะครับเก็บเงินไม่อยู่ครับมีรายได้เข้ามาเท่าไหร่หามาได้เท่าไหร่ก็มักจะมีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายออกไปนะครับมักจะมีเรื่องให้เสียเงินอยู่เรื่อยๆนะครับในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เก็บเงินไม่อยู่แล้วก็มีเหตุให้จะต้องเสียทรัพย์ครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอาทิตย์จะต้องระวังให้ดีนะครับในเรื่องดวงของโชคลาภครับดวงโชคลาภของคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ดูจะไม่ดีสักเท่าไหร่นักนะครับเพราะฉะนั้นหากใครที่คิดจะเสี่ยงโชคคงต้องดูให้ดีนะครับแล้วก็ดูให้พอเหมาะพอสมก็แล้วกันนะครับใช้เงินอย่างมีสตินะครับคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้และระวังในเรื่องของการเงินที่จะรั่วไหลครับเพราะว่ามีเกณฑ์จะเก็บเงินไม่อยู่นั่นเองดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ผ่านพ้นไปนะครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างครับว่า สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ครับ สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะอยู่ในช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ครับไพ่อัศวินแห่งคทาจะพูดถึงการมีสถานการณ์บางอย่างเข้ามาทำให้คุณนั้นได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของคนรักคุณได้แจ่มชัดมากยิ่งขึ้นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นผ่านสถานการณ์บางอย่างนะครับทั้งสถานการณ์ที่ดีและสถานการณ์ที่ร้ายจะนำพาให้คุณนั้นได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของคนรักนะครับหรือว่าคนที่คุณนั้นกำลังคบหาดูใจอยู่นั่นเองอาจจะมีปากเสียงอาจจะมีความไม่เข้าใจกันบ้างแต่ท้ายที่สุดแล้วความสัมพันธ์จะยังเดินหน้าต่อไปได้ด้วยดีครับสำหรับคนที่เป็นโสดนะครับต้องบอกว่าคนโสดที่เกิดในวันอาทิตย์มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่จะมีคนเดินเข้ามาในดวงชะตาความรักของคุณผ่านการเดินทางผ่านการทำงานมีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้และเกิดขึ้นได้ครับในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับเอาล่ะครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ผ่านพ้นไปนะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้คนเกิดวันอาทิตย์ท่านใดที่อยากจะเปิดดวงชะตาส่วนตัวแบบเจาะลึกในดวงของตัวคุณเองกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แอด ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ครับสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงฝากกดติดตามครับฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันอาทิตย์ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ